โดมินิกันและเปอร์โตริโกเป็นสองทีมแรกที่คว้าตั๋วผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ โดมินิกันและเปอร์โตริโกเป็นสองทีมแรกที่คว้าตั๋วเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง จากการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์อเมริกาเหนือ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเม็กซิโก ศึกชิงแชมป์ทวีปอเมริกาเหนือหรือนอร์เซกาแชมเปี้ยนชิพ แข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เมืองกวาดาลาฮารา ประเทศเม็กซิโก และยังเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเอาสองทีมผ่านเข้าไปแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ โดมินิกันแชมป์เก่าที่ส่งผู้เล่นตัวหลักหลายคนจากโอลิมปิกเกม นำโดยเบธาเนีย เดลาครูซ ปิซินยา ริเวล่า เบน ยอนไกล่า เพยา อิซาเบล ลงเล่นในรอบรองชนะเลิศเอาชนะสหรัฐอเมริกา สามต่อศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ ส่วนอีกคู่เปอร์โตริโกที่เอาชนะเม็กซิโกเจ้าภาพมาในรอบก่อนรองชนะเลิศยังคงทำผลงานได้ดีอีกเกม เอาชนะแคนาดาที่มีผู้เล่นจาก วี เอ็น แอล ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ส่งผลให้โดมินิกันและเปอร์โตริโกผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศ พร้อมกับทั้งสองทีมยังคว้าตั๋วผ่านเข้ารอบสุดท้ายวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งโดมินิกันได้เข้าร่วมในการแข่งขันเป็นสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกัน นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ส่วนเปอร์โตริโกได้เข้าร่วมเป็นสมัยที่ หก ติดต่อกัน นับตั้งแต่ปี สองพันสอง ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ